ครับสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับผมเอกโตโยต้าชัวร์ซัมมิตศรีนครินทร์ครับวันนี้มีรถสวยๆมาแนะนำครับ YARIS 1.2 ENTRY คันนี้เลยครับใหม่มากๆเลยรถปี 2022 ไมล์เพียง 4,000 บาทกิโลเท่านั้นเองรถ ลูกค้าออกป้ายแดงมือแรกนะครับรถสวยมากเลยนะครับสภาพเนี่ยผมว่าไม่ต่างจากรถ test drive เลยถ้าลูกค้าหารถสวยๆ YARIS รุ่นนี้รับรองคันนี้สวยมากเลยครับรถ ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยแล้วสภาพไม่ต้องห่วงครับมาพร้อมกับชุดแต่งด้วยครับลูกค้าผมพาชมครับนี่ครับผม ชุดแต่งรอบคันเลยนะฮะนี่ครับนี่เป็นสภาพเดิมๆเลยนะ ชุดแต่งรอบคันเลยครับเป็นสเกิร์ตสวยงามเลยเป็นสปอร์ตด้วย ยางเนี่ยก็เป็นยางปี 2022 นะครับยางติดรถมาเลยครับลูกค้า สีดำสวยนะครับอันนี้เราก็ รถเนี่ยเราตรวจสอบแล้วจากโตโยต้าชัวร์นะครับ210 จุดนะครับอันนี้รับประกันต่อเนื่องจากป้ายแดงได้เลยลูกค้าสามารถเข้าศูนย์เช็คระยะกับโชว์รูมรถใหม่ป้ายแดงในทั่วประเทศเลยนะครับผมพาชมภายในครับนี่ครับ ผ้ายางนี่ก็เป็นผ้ายางเข้ารูปของแท้ด้วยนะครับYARISด้วยนะครับรถเนี่ยคู่มือต่างๆก็มีมาครบเลยนี่นะครับลูกค้ามีคู่มือการใช้รถ นะครับสภาพสวยด้วยนี่นะครับรถรุ่นนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่หาอยู่เป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมาก นะครับเป็นเครื่อง 1,200 นะครับ แต่ประหยัดมากๆเลยรถเหมาะสมทั้งวิ่งทั้งนอกเมืองในเมือง body เขาก็กว้างนะฮะดูข้างหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ แล้วก็รถโตโยต้าเนี่ยเราออกแบบมาให้พื้นด้านหลังเนี่ยมันจะเรียบนะครับลูกค้าที่นั่ง3ท่านเนี่ยสบายๆครับนั่งตรงกลางได้เห็นไหมฮะเนี่ยผมสูง170กว่า นั่งสบายๆหลวมๆเลยนะครับผมพาชมรอบคันต่อนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วปิดประตูนะครับสเกิร์ตด้านหลังท่อคู่ด้วยสวยงามสปอร์ตสุดๆเลย นี่ครับ ผมเห็นผมยังชอบเลยนะครับน่าใช้มากในภายในเดิมๆครับเบาะตัวนี้เราพับลงไปได้นะนี่ด้านหลังก็มาครบเนี่ยเดิมๆเลยฮะผมยกให้ดู นี่นะครับ sealer เลยยังอยู่เลยนี่คือเดิมๆของเขานะฮะลูกค้า รถไม่เคยมีการ ชนหรือว่าทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ยครับ ที่ ชุดซ่อมยางฉุกเฉินก็ยังไม่ได้แกะการใช้งานเลยครับนี่ใหม่กิ๊บๆเลยครับ อันนี้เป็นปั๊มลมได้นะอันนี้จะเป็นน้ำยา ลูกค้าใช้เสร็จเนี่ย ก็สามารถที่รถเราใช้งานโดยไม่ต้องถอดยางอะไหล่เลยเนี่ยมันจะสะดวกมากๆสำหรับยิ่งสุภาพสตรียิ่งสะดวกเลยนะฮะลูกค้าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยมาครบหมดเลยทุกอย่างเดิมๆสวยงามมากนะครับ นี่ขออนุญาตปิดนะครับ เชิญครับนี่ดูสเกิร์ต นี่นะครับสเกิร์ตสวยครับสปอยเลอร์หลังก็มีครบเลย นี่ฮะ ภายในสวยงามมากนี่นะครับ รถรุ่นนี้ความปลอดภัยเนี่ยมาครบอยู่แล้วแอร์แบ็กรอบคันเลยฮะ พวงมาลัยก็มี multifunction ลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์ได้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยตรงนี้ได้เลยนะครับแอร์ก็เป็นปุ่มปรับแบบ manual ใช้งานง่ายนะครับปรับที่ทางแอร์ได้นะฮะอุปกรณ์ครบเกียร์เกรดไทยใช้งานปลอดภัยมี shift lock ให้ด้วยนะฮะอุปกรณ์มาตรฐานครบครับ โอเคสวยงามมากรถสภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยฮะ ลองชมได้สวยสุดๆผมเปิดฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องนะว่าสภาพเป็นยังไง นะครับนี่ขอโชว์ตรงนี้อีกหน่อย โหแกะยากมากเลยครับ เวลาซื้อรถมือสองก็ชอบดูตรงนี้ฮะนี่รอยอาร์คนี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาชมจริงๆนะผมพาชมอีกทีนี่ใสมากๆสีแห้งๆสวยๆเลยครับ standard มากรถเดิมๆเลยครับ ทีแรกคือมาแรกๆนึกว่ารถ test drive เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นี่ครับนี่ เครื่อง VVTi E ด้วยเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ นี่ครับเกียร์ CVT พร้อมเลยครับเพื่อ CVT เนี่ยเดิมๆนะฮะลูกค้าเราสังเกต นะครับฝากระโปรงเดิมเลยจิกไปรอย sealer ยังนิ่มๆอยู่เลยครับ นี่สติกเกอร์ทุกอย่างสวยงามนะครับพอเครื่องเดิมๆครับ แล้วก็เรา ดูแลเรื่องของเหลวให้หมดแล้วนะลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับถ้าครบระยะแล้วสามารถเช็คที่ศูนย์ป้ายแดงได้เลยนะครับถ้าสนใจก็เรียนเชิญนะครับทักหาผมหาเอกได้นะครับโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองครับเบอร์โทร 0818183423 ครับขอบคุณครับผม